จ้าสวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเกม Steal a Brainrot กัน อย่าดังจะไม่ได้เล่นมานานนะครับ
เท่ไปเลยนะ
หรือผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปมาเลย
ตอนเขาจะเป็นซูเปอร์แมนคนใหม่ผมมีห้อง
ก็เถอะ
ก็ได้
งาน
จริงๆเพราะผมเห็นแน่จริง
นี้ ฮะ อ๋อไม่มีสุดตัว
ตอนนี้ร้อนมากกว่า 100 องศาและสินค้าอเมซอนที่เราซื้อมาคือแจ็คเก็ตติดแอร์นี่คือแจ็คเก็ตที่มีแอร์สร้างอยู่ด้านในโอ้ยังเท่
นะ ไม่มีใครอยู่นะ คน
อะไรเนี่ย
มีใครอยู่ไหมแถวนี้
ขอฉันใส่หน่อย
รู้สึกหนาวขึ้นอย่างมากรู้สึกเหมือนกับว่ามีลมหนาวติดอยู่ตรงนี้เลยแจ็คเก็ตนี่มันทั้งเยี่ยมและเย็น
สินค้าต่อไปเรามี
มีนี่
สาวๆเป็นไรไหม ว้าว
แอโรเจลเรียกได้ว่าเป็นของแข็งที่เบาที่สุดในโลกเพื่อให้ดูว่าเบาแค่ไหนเราจะวางมันบนแดนดี้ไลออน
คุณเห็นไหม
ไปทุกคน
วางอยู่บนแดนดี้ไลออนเลย
บ้านผมไปชมบ้านผมกัน
ฉันให้เห็นว่าเบาแค่ไหนไง
รู้สึกยังแปลก โอ้
นี่
เนี่ย
คือสิ่งที่สร้างก้อนเมฆขึ้นมา
มันมีหนาด้วยดูสิชิ้นใหญ่ก็มี
นี่วางมันบนแดนดี้ไลออนดิ
ดู
เป็นยังไงถ้าเกิดฉันกดไป
ไป บ้านใครวะ
ลง
ปะปิดได้อะ
สินค้าต่อไปในอเมซอนเรามี น้ำนมสดๆยังมีกำกับด้วยว่าเพิ่มครีม
ปะติดได้อะ
แบบจัดๆเลยเป็นก้อนๆเลย
โอ้
ปะติดได้อะ
พวกคุณเห็นไอ้พวกนี้ที่มันออกมาไหมยังกับชีสเลยนี่มันนมชีสชัดๆอะ
ปะปิดได้อะ ปะปิดได้อะ
เฮ้ยเดี๋ยวสาบานได้เลยนี่มันโยเกิร์ตชัดๆโอเคผมขอไม่ลองมัน
ปะติดได้อะ
ให้ฉันลองมา
จริง
ปะติดได้อะ
จัดเลยมา
จัดไปเลย
เย้
ปะปิดได้อะ ปะติดได้อะ
มันช่างสดและ
ปะติดได้อะ ไม่มีใครขโมยของผมได้หรอกแกมาดี ไป ของเบคอนเน่า ของเน่าเบคอน
Noobini Pizzanini.
นี่คือเครื่องสร้างเงินเมื่อคุณเอากระดาษเปล่าๆเข้าไปจากนั้นมันจะกลายเป็นเงินจริงๆ
ที่ทำดีถ้าไม่ที่มาชอบอ่ะฟรีฟรัว
ไอ้พวกดูนี่
ตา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 ปะกับ
สงสัยจะว่ารัฐบาลเป็นเงินน่ะมีมันเฮ้ยอาจจะ
ชินี่
Noobini Pizzanini.
ได้ เดี๋ยวอย่างป้าเลยนี่ใช่เอาเศษกระดาษมาให้ฉันมา
ปูชิโนอาซาซิบีดแกงดิแกงดิ
มันคือกางเกงในที่นายใส่ในมือแบบถุงมือเลยอะ
ผมกระดิกด้วย นีดหมดเงียดนีดนีดหมดเงียด
มีอยู่จริงได้ยังไง
ดีลุกนั่งเลย
นายดูนี่ดิ
น้องเขาร้องไห้มาหาแม่
อะไรเนี่ยอะไรวะอะไร
ตัวโอจีสกิบิตี้ใหม่มาทุกคน
โอ้โหไอ้ชอนเฮ้ยชอน รู้ไหมหมอนั่นจะใช้มันทำอะไร
นี่ทุกคนตัวโอจีสกิบิตี้ทอยเล็ตบ้าอะไรวะเนี่ย
และตรงนี้คือเครื่องมือที่ทำให้คุณยิ้มได้ทันทีและเมื่อคุณใส่มันคุณจะยิ้มได้อย่างสวยงามและเมื่อวางมันลงในน้ำอุ่น30 นาทีจากนั้นก็สวมแทนฟันจริงๆ
ไม่อย่างที่คุณยายเนี่ย
เอาล่ะยิ้มได้ ใช่ ว้าวนี่แหละรอยยิ้มของแท้
โอ้ ใจสถิต หน้านายยังกับหมาเลย
ถ้าคุณอยากทำให้เดทราบรื่นก็สวมนี่เลย ไม่อยากเชื่อต้องอยากได้เลยสินค้าอเมซอนชิ้นถัดมาที่เราจะทดสอบคือที่ช่วยถือของ
Cappuccino assassino bito
ปรากฏว่าคุณถือของใช้คุณได้ด้วยเครื่องมือนี้ชิ้นเดียว ผมมีของอยู่เยอะดูซิว่าจะใช้ได้ไหมถ้าสไลด์เข้ามือแบบนี้นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทีละชิ้นทีละชิ้นเลย
ว้าว แล้วเมื่อไรถึงทุกอย่างครบ
ได้ทุกอย่างครบแล้วหมุนมันกลับด้านแบบนี้
ว้าวทุกอย่างเลย
ถือง่ายๆแล้วไม่มีทาง
คาปูชิโน่
ผมถือของแปดถุงได้ด้วยสองนิ้วแบบนี้เลยดูนี่สิ
ซีโนบัมบิโตบัมบิโดโดโย
เฮ้ยที่ทำให้การถือของง่ายขึ้นอย่างมาก
สินค้าต่อมาเรามีเครื่องต้านแรงโน้มถ่วงความชื้นดูซิว่าเป็นไง
บ้านนี้ข้างๆบ้านผมนะ ผมต้องไปซื้อกับดักทุก
โอ้
คน
มาลองสีย้อมกัน
มีกับดักไหม
โอ้
ดักโอเค
อย่างบ้าเลยแล้วเป็นสิ่งนี้
เลย
โอ้
ลอง
เจ๋งเลยมันใช้งานยังไงเนี่ย
บางสิ่งที่เกิดขึ้นจากเลมอนเอฟเฟกต์ที่น้ำหมุนต้านแรงโน้มถ่วง
และสาวๆคงไม่ต้านคุณหรอกนะ ลอยมาหาผมได้ทุกเมื่อเลย
นี่คือปืนยิงลูกโป่งน้ำและมีวิธีเดียวจะใช้ทดสอบ
3 2 1 ไป
ก็ได้ผลเรามีสินค้าต้องสาปอีกแล้วมาดูกัน โอ้บ้าอะไรวะเนี่ย
อะไรนั่นน่ะ
อะไรเนี่ยเป็นหูฟัง
Trulimero Trulicina.
ใช้มันเพื่อฟังเพลงได้
Nubini Pizzanini.
ใช่เลยนะสิแล้วคนจะคิดว่าคุณเป็นเอลฟ์ตอนฟังเพลงนะสิ โอ้ย
ใช่ใจของไหม
อะไรวะเนี่ย
แปลกชะมัดเลย
แล้วถ้าคุณไม่ว่าอะไรขอผมไม่ฟังเพลงแป๊บนะ
เขาไปไหน
ใช่ดูตลกมาก
ตรงนี้เรามีกล้วยต้องสาบมันยืดได้ มันดูเหมือนกล้วยธรรมดาแต่ไม่ใช่ มันต้องสาบโอ้ ดูดิ เจ๋งเลยนะกล้วยยืดได้อะ
ก็ใช่แหละแต่มันไม่ใช่เท่ากล้วยของฉันหรอกนะเดี๋ยวฉันให้ดู
โอ้ไม่ไม่ อะไรเนี่ยชน
เดี๋ยวฉันแค่อยากโชว์กล้วยให้ดูอะ
Leru leru leru.
สินค้าอเมซอนชิ้นถัดมาที่เราซื้อคือกล่องไม่มีวันแตก และพวกนายคนแรกที่ทำลายกล่องได้ก่อนจะได้รางวัลลับข้างในไปเลย โอ้ ฉันเอง
โอ้ย
เร็วมานี่มานี่มานี่
อเล็กซ์ผ่านอะไรมามากมายช่วงนี้ฉันเลยจะซื้อของขวัญจากอเมซอนให้เขา
อะไรวะเนี่ย
มันคือปีกไก่ที่ติดกับสร้อยคอ อะไร
ทีนี้ก็ได้ใส่ของ กินที่ชอบแล้ว
นี่ก็แรงเกินพวกเราเลยแฮะ
เกินนะครับ
ชอบเหรอ
กินไม่ได้ด้วยซ้ำใช่ฉันกินไม่ได้ไม่ใช่ไก่จริงๆอ่ะพวกฉันแอบหวังว่ามันเป็นปีกไก่ทอดจริงๆนะเพราะมันดูโคตรเหมือนจริง
ใช่ ได้ไง
กินอีกแล้ว
และสดจริงนะบอกไว้ก่อนนะไม่มีใครเห็นฉันตอนออกมาข้างนอกหรอก
มันอร่อยฮะ กิน
สินค้าในโซนชิ้นต่อมาเครื่องโชว์รองเท้าลอยดูนี่สิอย่างเจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะนี่
อ้า
เหม็นจังเลยคุณเลยนึกภาพตอนไทเลอร์ถูกสิงอ่ะ พอฉันลงอีกอันนึงนะขวานจุดไหน ทีนี้มาเอาขวานออกจากกล่องกันเถอะ ทีนี้
เนื่องจากแอนเนอร์ชนะเราดูของด้านในได้ คือไม่มี
แล้วเราทำไปเพื่ออะไร
เพื่อฉลอง
ใช่ใช่ความพลาดเหรอ ใช่ทำอะไรวะเนี่ย
ทีนี้ก็รู้แล้วว่ามันพังได้นะ
สินค้าอเมซอนชิ้นต่อมาก็คือ อะไรวะเนี่ยโอ้เรามีทรงมันเลย แอนเนอร์จะลองใส่ให้ดูดูดีไหมนะ
Noobini Pizzanini.
โอ้
Noobini Pizzanini.
ไม่มีทาง ลองหมุนหน่อยแอนเนอร์ลองหมุนหน่อยธุรกิจด้านหน้าปาร์ตี้ด้านหลังโอ้ผมต้องถอดมันออกแล้วเพราะเดี๋ยวสาวๆจะมาหลงผม
นั่นบทเซเลบ
ใช่โว้
คริสเตียโนโรนัลโดเพิ่งให้ฟุตบอลลูกนี้กับเรามาแถมยังเซ็นให้ด้วยนะ
ใช่แต่ก่อนที่เราจะเล่นฟุตบอลกันฉันอยากให้นายดูอะไรข้างล่างอะไร
อะไร นายจะเจาะมันทำไม
ฮะ
ฮะ
โอ้เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่มันยังกับฟุตบอลช็อกโกแลต พระเจ้าช่วยมันโคตรกรอบ
เป็นสุดยอดฟุตบอลช็อกโกแลตเท่าที่เคยกินมาเลย
ใช่
เราเพิ่งซื้ออมยิ้มแมลงมาเรามีหนอนใยอาหารแมงมุมแมงป่องและแมลงสาบ
เอามาดิ
อะไรวะ ชอนได้ยินแมลงสาบแล้วเป็นบ้าไปเลย ชอนจะเริ่มเลียแมลงสาบก่อน
คุณได้รสองุ่นอ่ะ
โอ้
โอ้จริงดิ
ฉันว่าก็ไม่เลวนะ
ชอนกำลังนึกภาพตอนที่
ทำไมมันชอนกินแมลงสาบตั้งครึ่งตัวเนี่ย
มันซ่อนอยู่ในปากฉันแล้วรสชาตินี่มันยังกับ
โอ้ยชอน
เขาบอกไม่ถูกเลยอ่ะ มี
นี่เพิ่งกินแมลงสาบเข้าไป
น้ำผลไม้ไหลออกมาด้วยอ่ะ
เอาหัวมันเหรอ
มันก็มีแมลงออกมาเล่นลิ้นเลยอ่ะอร่อยมาก
โอ้
รู้สึกเหมือนกำลังทานเข้าไปในปากฉัน สินค้าต่อมาเราจะมาลองปืน bubble ชื่อดังสุดในโลก ก็แค่ต้องเติมสบู่นิดหน่อยแล้วให้มันกระจาย ว้าว กลิ่นเหมือนวัยเด็กผมเลย กลิ่นฟองสบู่ โว้ว
ในกล่องยักษ์นี้คือแผ่นโอริโอกว่า 100 ชิ้น และที่มันเจ๋งคือมันมาแค่แผ่น แผ่นจริงๆนะ ไม่มีครีมด้านใน
เดี๋ยว ไม่มีครีม
Cocofanto Elefanto.
แต่นั่นมันส่วนที่ฉันชอบ
รู้ไหมว่าทำอะไรดี เราควรจะทำโอริโอใส่มายองเนสเข้าไปแล้วปล่อยเรื่องให้มันเกิด ใช่ โอ้ อะไรวะ โคตรดี นี่คือเก้าอี้สูงหมุนได้จากอเมซอน ดูซิว่าสบายแค่ไหน โอ้โอ้เดี๋ยวนี่มันสบายมากเลยนะ โอ้ มันเริ่มหมุนแล้วอ่ะ ผมจะร่วง
Cocofanto Elefanto.
โอ้ยอะไรเนี่ย มันจะร่วงจริงๆนะโอ้ทำไมผมรู้สึกเหมือนจะร่วงโอ้ยตายผมไม่ร่วงลงจากเก้าอี้ แต่ก็สนุกเหมือนกัน ตรงนี้เรามีมาม่าสำหรับกินมื้อเช้า มันควรจะรสชาติเหมือนกับแพนเค้กน้ำเชื่อมเมเปิลไส้กรอกกับไข่ โอ้ยผมไม่เชื่อหรอกดูซิมีอะไรด้านในพระเจ้าช่วย กลิ่นมันโคตรข้าวเช้าอ่ะดมเลยดมเลยโคตรหอมเลย
เค้ก
มันมีไส้กรอกตรงนั้นด้วยใช่อ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปลองกัน เราจะมาลองอิจิราคุราเมงของนารูโตะตัวจริง ว้าวเอาล่ะตอนนี้เส้นหมี่พร้อมให้เราทานแล้ว เราจะมาลองราเมงข้าวเช้าก่อน
โอ้ไส้กรอกชิ้นนั้นใหญ่มากเลย
พูดตามตรงนะรสชาติโคตรห่วย จริงเหรอจริงเหรอพูดให้ซ้ำเลยนะรสชาติมันห่วยมาก เอาละมาลองอิจิราคุราเมงสาหร่ายก็มีด้วยนะได้ลุยกันเลยหน้าตาดูดีขึ้นหรือยัง
Cocofanto Elefanto.
ไม่อยากจะโม้นะ แต่ฉันนึกว่าฉันจะกลายเป็นไรคาเงะซะอีก ไม่ใช่เส้นสำเร็จรูป แต่เป็นเส้นแบบร้านอาหารญี่ปุ่นมากกว่า
พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วย
ฉันนั้นโดนทิ้งแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้าใจเลยว่าทำไมนารูโตะชอบกินนะ
กินหมดเลยเหรอพระเจ้าช่วยสงสารเทรนเนอร์จังเลย
ในอเมซอนคุณซื้อองค์ประกอบธาตุดิบได้
เปลี่ยนสีไฟได้หลายสีเลยอะมาทดสอบกันเลย อย่างแรกที่ลองเลยคือลิเธียม เอาละ
โอ้
ต่อมาคือทองแดง มันจะเปลี่ยนแปลงเป็นสีเขียวอ่ะ โอ้ ไม่ได้ผลจริงด้วยอ่ะต่อมาคือแคลเซียม ว้าว โคตรน้ำเงินเลยอ่ะนี่แหละวิทย์อ่ะ ใช่ไหม โอ้ ว้าว พวกคุณคงรู้จักเครื่องปิ้ง เรามีเครื่องปิ้งขนมปังกริซลี่ด้วย ที่คุณสามารถทอดฮอทดอกกับกริซลี่ได้ในเวลาเดียวกัน
วางขนมปังไว้แต่ละข้างแบบนี้
วางกริซลี่
Cocofanto Elefanto.
ทีนี้มาดูว่าทำงานยังไง
โอ้
เดี๋ยวนะจะเป็นขนมฮอทดอกด้วยเหรอ
โอ้ โอ้ขนมปังอย่างดีเลยฮะดูนี่สิ
วันนี้ไส้กรอก
นะ
ด้วยเหรอ
ใช่ คุณแบบทำพูด
หลบหลบ
โอ้โห
ไส้กรอก
ชนชนชนไอ้
รู้สึกดีแต่อุ่นเวอร์เลยอะ
สินค้าอเมซอนชิ้นต่อมาที่ผมซื้อ นันชักเหล็ก และผมจะทำลายสถิติโลกด้วยการพันทุกอย่างด้วยนันชัก ลุยลัน โอ้เล็กขาด
สินค้าอเมซอนที่ถัดไปคือเครื่องทำไอศครีมผลไม้แช่แข็งที่แค่ใช้ผลไม้แช่แข็งเปิดมันออกมาและเทมันลงไป
มันบ้ามากที่ผลไม้แช่แข็งอยู่ๆจะกลายเป็นไอติมแสนอร่อยแบบเนี้ย
Cocofanto Elefanto.
เดี๋ยวไม่มีใครหยิบช้อนให้ฉันเลย
ผลไม้เน้นๆเลยอะสุดยอด เอาล่ะสินค้าต่อไป
คือไม้เบสบอลธรรมดา
และนี่คือไม้เบสบอลหัวจุกซึ่งถูกแบนในทุกกีฬา
Cocofanto Elefanto.
ได้ไกล2เท่ามาทดสอบกัน นี่คือไม้เบสบอลธรรมดา
รอบนี้แบบ
เห็นแล้วว่าทำไมถึงโดนแบน
สินค้าต่อมาที่ซื้อจากอเมซอนคือคอเหล็กมันจะช่วยคลายเรื่องคอเจ็บจากที่ผมโดนน้ำซัดจากวิดีโอสวนน้ำดูซิว่าจะช่วยได้แค่ไหน
โอ้
โอเค
รู้สึกดีไหม
ฉันคิดว่าชอนน่าจะอยากสวมมันนะ
เดี๋ยวแล้วมันช่วยไหมขอความจริงเลยนะ
ฉันว่าไม่ค่อยอะ สินค้าต่อมา
Cocofanto Elefanto.
สลัชชี่แบบฉับพลันเมื่อคุณเทน้ำอะไรลงไป มันจะกลายเป็นสลัชชี่ให้ และคุณก็เคาะฝาได้
7
ดูนี่ดิฉันได้ยินเสียงสวบๆด้วย โอ้ ดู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 คุณเห็นมันไหม โอ้ น่ากินนะ
โอ้น่า
เจ๋งอะ
ดูดีเลย
โย่สลัชชี่อันนี้ดีที่สุดในโลกเลย
ไม่มีทางอย่ายั่วฉันนะ โอ้รสชาติเป็นไง
ไอ้ยะ
อย่างต่อมาที่เราซื้อ โอรีโอรูปทรง เทนมลงไปมันจะเกิดเรื่อง
ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะ เฮ้ย
โอ้โห